ผิวพรรณดีลำไส้ดีอารมณ์ดีนะคะ แล้วก็อร่อยทั้งคู่เนาะใช่ค่ะทุกคนเพราะว่าสองตัวนี้นะคะ เมื่อไหร่ที่เราทานคู่กันนะคะ เราก็จะได้ทั้งใยอาหารและโปรไบโอติกนั่นเอง ทุกวันนี้กินสามตัวเลย ถูกต้องเลยค่ะเพราะว่าเราสามารถทานไฟโตวีสองสูตรเนี่ยนะคะ สลับกันไปมาได้เลยนะคะ ควบคู่กับการทานไฟโตวีโปรไบโอติกนะคะ อ่าใช่ค่ะพี่เมื่อเราทานทั้งสองอย่างพร้อมกันนะคะ ซึ่งไฟโตวีเนี่ยเราสลับกันทานได้นะคะ วันนี้เรากินกีวีอีกวันหนึ่งเราก็มากินตัวไฟโตวีลิสได้นะคะ เมื่อเราทานคู่กันเนี่ยหนึ่งเลยระบบขับถ่ายเราดีขึ้นแน่นอนนะคะ สมดุลลำไส้สมดุลในร่างกายเราจะดีขึ้นแบบเยอะมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมันก็ทำให้ระบบขับถ่ายแบบองค์รวมของร่างกายเราระบบภูมิคุ้มกันฟื้นฟูแบบรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ กำลังมองว่าเอ๊ะเราจะเริ่มกินจากอะไรดีนะคะ ก็แนะนำให้ทานควบคู่กันไปเลยค่ะ นะคะเมื่อว่าเราทานควบคู่กันนะคะ เราก็จะได้ประโยชน์ทั้งในเรื่องของการดีท็อกซ์ลำไส้นะคะ ถ้าเป็นไฟโตวีลิฟก็ได้ทั้งดีท็อกซ์ตับไปด้วยนะคะ แล้วก็เรายังได้เพิ่มจุลินทรีย์ชนิดดีในลำไส้เราไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราแนะนำลูกค้า